เพื่อนๆครับ เบอร์เกอร์ อันเนี้ยเป็นของผมแล้วแล้วก็สั่งแล้ว แล้วก็บอกเพื่อนๆว่าท่านจะไม่ได้พบ เบอร์เกอร์ราคานี้มาตรฐานนี้แน่นอน ถ้าพบแบรนด์นี้ให้ซื้อเลยครับ
เอาละครับ นี่ผมมาที่งาน วิบูลย์พันธ์ออร์แกนิกฟาร์มเนาะแล้วก็มันเป็นงานเปิดตัว รถใหม่หรือของคูโบต้าเนาะแล้วก็ มาเจอกับ เบอร์เกอร์ ของน้องที่มาออกงานก็เป็น เบอร์เกอร์ที่น่าสนใจ
ผมมาสะดุดตาแล้วก็ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยคงไม่ได้พบเจอเบอร์เกอร์ที่มีมาตรฐานแบบนี้ง่ายๆนะที่พัทลุงแน่นอน
ขออนุญาตน้องอธิบายหน่อยว่าที่มีอยู่เนี่ยมันคืออะไรบ้าง
อ๋อได้ค่ะที่เรามีตัวเบอร์เกอร์ของเรานะคะตัวแนะนำก็จะเป็นตัว BJ Cheeseburger ค่ะเราใช้เนื้อออสเตรเลียนะคะแล้วก็ใช้เป็นขนมปังที่เราทำเองค่ะเป็นขนมปัง
อือฮึ อือฮึ
brioche ค่ะ
อือฮึ แล้วก็
เป็นแบบ American style นะคะเราเคยขายที่อเมริกามาแล้วแล้วก็กลับบ้านช่วงโควิดค่ะก็เลยเอามาขายในราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ
ให้คนพัทลุงได้ชิมกันค่ะ
อือฮึ ทีนี้เราขายที่ไหนบ้าง
เราขายในตัวเมืองพัทลุงนะคะเราไม่มีหน้าร้านที่ใหญ่แต่ว่าลูกค้าสามารถโทรมาสั่งกับเราได้แล้วก็มารับของสดๆได้ประมาณ15นาทีอะค่ะ
อือฮึ อืม อือฮึ เบ อร์โทร
0954465422ค่ะ
แล้วก็
หรือว่าตามในติดต่อในไลน์นี้ได้เลยค่ะ
อ่า
เพจจะเป็นเพจนี้นะคะเพจของร้านค่ะ
ครับ มีเพจอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เห็นว่ามีรายการ advance ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีรายการเพิ่มเติมค่ะถ้าลูกค้าอยากเป็นคน
อ่า
อยากเพิ่มชีสเพิ่มเห็ดหรือเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีเมนู advance ในราคาพิเศษด้วยค่ะ
ก็ อย่างที่เห็นนะเพื่อนเพื่อนเห็นเหมือนผมไหมร้านนี้เขา มีคุณภาพแน่นอนและผมเชื่อว่า คุณคอเบอร์เกอร์นะคงได้ เบอร์เกอร์ที่ตรงใจและอยากได้จริงๆนะไม่เหมือนเบอร์เกอร์ที่ทั่วๆไปที่คุณเคยทานอยู่เนาะแต่ว่าในพัทลุงเนี้ยไม่น่าจะมีใครที่ พิเศษขนาดนี้นะครับ
เพื่อนๆนะครับผม channel ร้านอาหารยกนิ้วอันนี้ไม่ได้เชียร์แล้วก็ผมได้ทดลองรับประทานแล้วแล้วผมเป็นคนที่ ชอบเบอร์เกอร์แล้วก็เรื่องมากนะแล้วก็บอกเพื่อนๆว่าถ้าเจอน้องๆกลุ่มนี้นะร้านนี้แบรนด์นี้นะฮะ เข้าไปอุดหนุนได้เลยเพราะบอกได้เลยว่าอร่อยมากและมีคุณภาพจริงๆแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ขอให้น้องเนี่ย ขอน้องถ่ายนะฮะสดๆจากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ผมก็ยังไม่ได้เคยทานเบอร์เกอร์ ตรงไหนหรือที่ไหนที่มันมีรสชาติอร่อยและถูกปากขนาดนี้นะครับ
ใส่แบบนั้นก็ได้แบบจานก็ได้
แล้วก็ อาจจะมีเบอร์เกอร์อื่นๆอีกมากมายแต่รสชาติเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะทุกเจ้านะฮะแต่ละเจ้าก็แตกต่างแต่ ร้านนี้บอกได้เลยว่าเจอต้องซื้อนะฮะ อย่าลืมนะครับเจอต้องซื้อซื้อเลยครับ สวัสดีครับผม